เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยนะครับผมอันนี้บอกก่อนเลยว่าฝนมันตกนะฮะถ้าเกิดว่าเน็ตมันช้าหรือมันหน่วงยังไงต้องกราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมเนาะฟ้าฝนไม่เป็นใจตอนนี้ก็เริ่มซาซาละทำคลิปก่อนละกันนะครับผม โจโฉนะครับผมตอนนี้ขึ้น7ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู skill กันนะครับผมว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปที่จะทำเป็นตัวอะไรเดี๋ยวไปดูข้างในคลิปกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขาดไม่ได้เลยสปอนเซอร์ของเรานั่นเอง
อันคำว่าวีรบุรุษ ย่อมต้องมีใจของใต้ล่าพร้อมแผนการที่รัดกุม
Powerpay นะครับผมใครที่คิดจะเติมเกมราคาถูกนะฮะสามารถ add ไลน์ไปได้ที่ @powerpay มีแอดนำหน้านะครับผมหรือว่าสะดวกทาง Facebook ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมพอ add ไปแล้วนะฮะทักไปนะครับผมเติมเงินจะได้ลิงก์ Go to Shop แบบนี้มานะครับให้เพื่อนๆทำการเลือกเกมนะครับผมแล้วก็ให้ทำการเลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติมนะฮะหลังจากนั้นให้ทำการเลือกราคานะครับผมเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยกดรถเข็นขวามือบนลงมานะครับผมจะได้หน้าต่างแบบนี้นะฮะสนับสนุนช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะฮะทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมกดยืนยันคำสั่งซื้อเข้าไปนะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะฮะเพียงไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับผมตอนที่ดูในคลิปเนี่ยอาจจะยากนะครับผมคนที่ไม่เคยลองเนี่ยอาจจะยากแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ได้ลองครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมครั้งต่อไปผมเชื่อว่าใช้เป็นทุกคนแน่นอนนะครับอันนี้เป็นราคาณแพ็กเกจปัจจุบันนะฮะ 3,000 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะครับผมลดไปสูงสุดถึง 10% กันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ save งบเอาไว้เติมกิจกรรมอื่นๆอะไรเงี้ยก็สามารถไปจัดกันได้นะฮะเปิดให้บริการแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกนะครับผมใครที่รอวังฟ้าประทานช่วงตี 1ตี 2ตี 3อะไรก็สามารถไปจัดได้นะครับกับ Powerpay นั่นเองนะครับผมไป โฆษณาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปดู skill ของโจโฉกันเลยนะครับผมรอบที่แล้วเนี่ย ตู้ทองนะครับผมตู้ทองเศษมันขาดไปเพียงแค่ 20 กว่าเศษเท่านั้นนะฮะอันนี้ก็ได้ทำการเติมรายวันนะครับผมที่บอกเพื่อนๆไปนะฮะแล้วก็
อันคำว่าวีรบุรุษ ย่อมต้องมีใจของใต้ล่าพร้อมแผนการที่รัดกุม
อัพดาวขึ้นมา7ดาวที่เรียบร้อยนะฮะ ไปดูอันเก่ากันก่อนนะ6ดาวนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้คือ6ดาว6ดาวเนี่ย ตัวเลข skill มันจะอยู่ที่ 202% แล้วก็อัตรา critical จะอยู่ที่ 40% นะฮะพลังป้องกัน 31,000 แล้วก็แม่ทัพวุยก๊กนะฮะแล้วก็ตัวเอกนะครับผมพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 126,000 นะฮะพออัปเกรดขึ้นมาเป็น7ดาวปุ๊บเนี่ยตอนนี้นะครับผมพลังโจมตีของไอตัวโจโฉเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีก 10% เป็น 212% นะฮะในขณะที่ใช้ skill นะ แล้วก็ศัตรูทั้งหมดนะครับผม มีโอกาส 45% ทำให้เข้าสู่สถานะแช่แข็ง แต่ละ turn นะครับผม โจมตีทั่วไปทลายน้ำแข็งได้นะครับผมทำ damage พิเศษให้กับเป้าหมายอีก 20% ของค่า HP สูงสุดนะฮะไม่เกินพลังโจมตี 600% ของผู้ปล่อยนะครับผมแล้วก็สุ่ม 2 เป้าหมายอันนี้ก็คือ 2 คนแน่ๆนะครับผมที่จะเข้าสู่สถานะแช่แข็ง2เนื่อง ต่อเนื่อง2 turn นะฮะ2เนื่องที่อะไรต่อเนื่อง2 turn ด้วยกันนะครับผมขณะเดียวกันทำให้ โบนัส damage ลดลง 35% ด้วยนั่นหมายความว่า ฝั่งเขาเนี่ยจะโดน damage เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็มีโอกาสติดแช่แข็งเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ 45% นี่เป็นอะไรที่โคตรเยอะเลยนะแล้วก็ติดแน่ๆ2ตัวด้วยกันนะครับผมแถมยังทำ damage พิเศษอีก 20% นะครับผมแล้วก็ทำให้โบนัส damage ของ ฝั่งตรงข้ามลดลง 35% 2 turn ด้วยกันนะฮะอารมณ์คล้ายๆ skill เทพหาญไร้เทียมทานเลยแต่ว่า มันจะไม่ได้ดูดพลังโจมตีมาเป็นของเรานะแต่ว่าลดพลังโจมตีของฝั่งตรงข้ามนะครับผมประมาณนั้นเลย ส่วนพรสวรรค์อันนี้ก็คือเป็น skill ติดตัวถ้าเกิดว่า up ขึ้นมา7ดาวเนี่ย เป็น skill ติดตัวแน่นอนนะฮะทั้งหมดนะครับผม HP เพิ่มขึ้น3 ล้าน 3นะครับผมแล้วก็แม่ทัพวุยก๊กทั้งหมดแล้วก็ตัวเอกเนี่ยเลือดเพิ่มขึ้นมา14ล้านนะเพื่อนๆโอ้โหเป็นอะไรที่แม่งโคตรเยอะเลยนะ14ล้านนะครับผมเนาะ มา
ข้าขอรังแกคนทั้งใต้หล้าดีกว่าให้คนในใต้หล้ารังแกข้า
เดี๋ยวเราไป test กันเลยดีกว่านะครับผมว่า มันจะติดสถานะแช่แข็งขนาดไหนแล้วก็ ทีมของเราเนี่ยจะถึกขึ้นขนาดไหนนะครับผมไปทดสอบกันเลย ตอนนี้ 43,696 นะครับผมเนาะ ไปหา test กับตัวที่พลังใกล้เคียงกัน
เงามายายักษ์สาง
ตอนนี้อุปกรณ์สีลุ้งผมยังไม่มีใส่นะเพื่อนๆเพราะว่า
ระเบียบเลือดข้ามีมัด ผู้ไร้ความปลอดไม่อาจเห็นใต้เท้าในเมื่อการใหญ่
มันยังไม่ผ่านด่าน ไอ้เนี่ยยังไม่ผ่านด่านมันเขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าเศร้าใจนะ
นี่ตำหนักเซินวูเนี่ยนะฮะยังไม่ผ่านนะครับผมถ้าเกิดว่าผ่านตรงนี้เนี่ยผมจะได้หัวมานะเป็น เศษ50เศษแล้วก็เรามีเศษอยู่แล้วเนี่ยจะสามารถทำ หมวกลุ้งเนาะหมวกลุ้งได้1อันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็รอไปก่อนนะฮะ ใส่เซตทองไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปทำการ ต่อสู้นะฮะ test damage กับ คนอื่นดูนะครับ43,000 43,000 70,000 50,000 50,000 55,000 58,000 44,000 49,000 อันนี้ใกล้เคียงสุดนะ4 4 3 6ใช่ไหม4 3 6อันนี้เท่าเรานะอันนี้เท่าเรา แต่ว่าเราจะมา test damage ไอตัว โจโฉเนาะเพราะฉะนั้นผมเอาโจโฉไว้ตัวแรกนะฮะ มีตัวลุงด้วยนะครับผมแล้วก็ใส่ อาวุธลุง2ชิ้นนะฮะตัวอื่นใส่ไหมวะ ตัวอื่นไม่ใส่นะสัตว์เทพทองก็ใส่เป็นอุปกรณ์สีลุงด้วยเช็ดเค อ่ะเดี๋ยว test กับ ตัวลุงของสายงอแล้วกันนะครับผมไป เดี๋ยวปรับเป็นคูณ1นะฮะมันจะได้แบบ ไม่เร็วเกินไป เสือพ่นเข้ามาดอกนี้ครับผม ของเขาพ่นมาโดนหรือเปล่าวะโจโฉเรา ไม่โดนนะครับผมปักเข้าไป1ที นี่เห็นไหมแช่แน่ๆนะฮะ2ตัวละครด้วยกันแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ย สุ่มนะครับผมสุ่มแช่แข็งมีโอกาส 45% นะฮะ แต่ละ turn นี่ ถือว่าติด3ตัวนี่ถือว่าเยอะมากนะครึ่งทีมนะเพื่อนๆ โจโฉ7ดาวนะฮะถ้าเกิดว่าคนไหนอยากจะปั้นโจโฉก็ สามารถเอาไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแนวทางนะเป็นแนวทางนะครับผม เผื่อเพื่อนๆคนไหนกำลังจะ เลือกตัวละครเลือกก๊กอยู่อะไรเงี้ยไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะฮะจะเล่นลิปโป้ดีหรือว่าเล่นจิวยี่โจโฉหรือว่ากวนอูอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะส่วนตัวละครอื่นๆเดี๋ยว หา ID มารีวิวให้นะครับผมเนาะของกวนอูก็ ยังไม่ได้รีวิวนะตัว7ดาวแล้วก็จิวยี่7ดาวนะฮะยังไม่ได้รีวิวเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวจะไปหา ID ของเพื่อนๆทางบ้านมารีวิวให้ดูนะครับ นี่ก็ดูโจโฉกันไปก่อนละกันนะครับเป็นตัวที่2เพราะตัวแรกเราทำลิปโป้ไปแล้วนะ
พูดมารคำราม
สังเกตดูทีมเรานี่คือยืนได้นานขึ้นนะเพื่อนๆ เลือดไม่ค่อยจะลดเท่าไหร่นะฮะยืนได้นานขึ้น แต่ตัวลุงเนี่ยผมยอมรับเลยเป็นอะไรที่แม่ง ถึกจริงๆนะโคตรถึกเลยนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเตียวเลี้ยวเข้าเนี่ยผมจะเอาลงแทนไอตัว กุยแกนะผมเดี๋ยวจะลงแทนกุยแกนะ ส่วนไอตัวลุงของสายวุยก๊กเนี่ย ถามว่าโจเฮาจะเอาไหมผมเอาเหมือนกันแต่ว่าต้องรอดองป้ายนะครับผมแต่ถ้าให้ไปเติมเนี่ยผมจะไปเติมเตียวเลี้ยวเนาะเตียวเลี้ยวเนี่ยเอาแน่ๆนะฮะเตียวเลี้ยวเนี่ยเอาแน่นอน 1,000,000% เพราะว่า รอคอยมานานแล้วนะครับผมตัวนี้ ตัวลุงเป็นอะไรที่โคตรถึกนะเพื่อนๆดูดิ6ดาวอะ ทั้งทีมตายหมดแล้วอะแต่ว่าตัวนี้คือเลือดลดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะ โอ้โห ดูดิเราตีเขาอะแต่ว่าทีมเราเลือดลดครับผม โคตรโกงเลยนะฮะเฉียนกงจู้
แหวกผ่านโต้คลื่น
ดูดิ ตีเองเจ็บเองนะฮะ
กอบ
ตุ๊กตาหุ่นเชิด ก็ไม่แปลกใจนะที่พลัง 300,000 เกือบ 400,000 ล้านเขาใส่กันนะอย่างเช่น ซีโร่เนาะ ซีโร่สเลเยอร์นะครับผมซีโร่สเลเยอร์แล้วก็ตามใจเนาะตามใจเชอปรางนะฮะเขาใส่ตัวลุง2ตัวละครด้วยกันนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าใส่3หรือยังนะเดี๋ยวค่อยไป เช็คนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเช็คนะรอจบ3รอบก่อนแล้วกันนะครับ
ใครกล้าเข้ามา
โอ้โหยังไม่ตายอีกนะครับผม
แหวกผ่านโต้
อมตะกี่ turn วะเนี่ยกี่รอบวะเนี่ย นี่โดนไป3 skill แล้วนะฮะ ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่
ผีเสื้อเงาจันทร์
เฮ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ
พูดมารคำราม
มันจะโกงเกินไปแล้วนะไอ้ชายเฉียนกงจู้มึงจะโกงเกินไปแล้วนะเพื่อนผ่านมา2 turn แล้วเนี่ย
หินตกแพ้ชนะ แหวกผ่านโต้คลื่น
โอ้โหเขาเรียกว่าลุมสกรรมฮะ ผู้หญิงคนเดียวฝั่งเรานี่ผู้ชายหมดเลยนะครับผม เอาแล้วไง
คือของข้า
เอาแล้วเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น เฮ้ยนี่มัน3 turn แล้วนะเพื่อนๆยังไม่ตายอีกเหรอวะ
ผีเสื้อเงาจันทร์
ต้องคูณ2แล้วล่ะมันจะนานเกินละ น้ำแข็งแตกก็ยังไม่ตาย เอาติดมึนงงอีกเอา
แหวกผ่านโต้คลื่น
โอ้ turn ที่4ครับเพื่อนๆ
ผีเสื้อเงาจันทร์
หนึ่งแผนสยบเลียวตัง ใต้ล่าคือของ
อ๋อมันต้องออกมาโจมตีพอมันออกมาโจมตีเนี่ยตายเลยนะครับผมแต่เรา stun แล้วก็แช่แข็ง stun แล้วก็แช่แข็งอยู่งั้นไง ไม่ตายนะฮะถึกโคตรโคตรนะครับผม5 turn กว่าจะตาย มารอบที่2โอ้โหรอบแรกโคตรนาน เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ารอบนี้โจโฉจะแช่ไปกี่ตัวนะฮะ เหมือนมารีวิวเฉียนกงจู้เลยนะครับผมโอ้โหเหมือนไม่ได้มารีวิวไอตัวโจโฉเลยนะอ้าวชิบหายแล้วโดนลดเกรดไปอีก ติด stun ไปอีกครับผม โอเคหายไป2ตัว มังกรเขาชุบขึ้นมาฮะ นกบัฟโลด้วย
ผีเสื้อเงาจันทร์
โอเคติดลมข้างไป2ตัวฮะฝั่งเขา กุยแกครับผม
ไฟลุกดับศัตรู
ลบล้างไปสิกุยแก
หนึ่งแผนสยบ
โอเคลบหลบหลีกไปแล้วฮะ2ตัว ฝั่งเราติดด้วยครับผมนั่นไงซ้ำไปสิโจโฉ
พูดมารคำราม
ผีเสื้อเงาจันทร์
ยืนไปฮะยืนไปยาวๆ
แหวกผ่านโต้คลื่น
โดนคำสาปไปฮะ3ตัวหลัง โดนคำสาปไปแล้ว ดูดิโอ้โหเราตีเขานะฮะฝั่งเราเลือดลดด้วยนะครับผม โคตรโกง โดนทั้งเผาโดนทั้งคำสาปฮะตอนนี้
คุ้มกันองค์หญิง
โอเคนี่ฮะมาแล้วครับผมนี่ไงแช่แข็งไป3ตัวฮะเหลือ3ตัวก็แช่3ตัวเลยครับผม เพราะว่ามันการันตีไง2ตัวแน่นอนอยู่แล้วนะในการแช่แข็ง
เขาดินทลาย หนึ่งแผนสยบเลียว
ที่จริงคอนเทนต์เอาตัวทองตบตัวลุงเนี่ยของเราเสร็จไปตั้งนานแล้วนะเพื่อนๆเสร็จไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตัวลุงตัวที่2มาเนี่ยไม่ไหวแน่ๆนะครับผมเพราะว่าตัวลุงมัน มีตัวทองในช่วยสู้ไงเพื่อนๆ ไม่งั้นพลังลบของเรามันจะต่างกับของเขาเกินไปนะตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมมีตัวลุงสักประมาณ3ดาวอะไรเงี้ย3ดาว4ดาวแล้วผมเอาไปลงทีมใช่ไหมแล้วเอาไอ้ตัวกุยแก เข้าไปช่วยสู้อะไรเงี้ยไอ้ตัวลุงผมพลังจะเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาลงนะเพราะว่าดองป้าย ยังไม่ได้ที่1นะครับผมรอได้ที่1เมื่อไหร่ก็ค่อยเอาลง
หนึ่งแผนสยบเลียวตัน แหวกผ่านโต้คลื่น ใต้ล่าคือของข้า
รอบนี้ตายเร็วนะครับผมไม่ติด stun ตายเร็วนะครับผมรอบที่แล้วเนี่ย4 turn นะโคตรนานนะรอบสุดท้ายกันนะ จะได้ดูด้วยไงว่าเอาโจโฉ7ดาวลงทีมเนี่ยมันบวกเลือดเพิ่ม14ล้านเนี่ยทีมของเรามันจะยืนนานขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูแล้วก็สังเกตดูว่าการติดสถานะแช่แข็งของมันเนี่ย โหดขึ้นขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ จะได้ประกอบการตัดสินใจ เพราะว่ากว่าจะทำขึ้น7ดาวได้นี่ต้องหมดหลายตังค์นะฮะแล้วก็ถ้าเราเลือกตัวละครผิดอะไรเงี้ยมันก็ ลำบากในการที่จะไปเติมใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดว่าจะสลับขั้วก๊กอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเติม เปิดตัวละครของก๊กอื่นๆอะไรเงี้ยมันก็ เสียตังค์โดยใช่เหตุไงเพราะฉะนั้นก็ เอาคลิปวิดีโอนี้เนาะประกอบการตัดสินใจเอานะครับผมว่าจะเอาตัวทองตัวไหนนะครับแต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นมีคนมาถามว่าเอ้ยพี่ ลิปโป้กับกวนอูตัวไหนเก่งกว่ากันอะไรเงี้ยต้องเข้าใจนะว่าตัวถ้าเกิดว่าถามว่าตัวไหนตีแรงกว่ากันเนี่ย ลิปโป้มันตีแรงกว่าอยู่แล้วแต่ถามว่าทำไมไอตัวกวนอูมันถึงตีแรงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะครับผมต้องเข้าใจก่อนว่าจ๊กก๊กเป็นก๊กที่ผมเล่นเป็นก๊กแรกเลยในการทำคลิปแล้วตัวที่มัน buff พลังโจมตีได้สูงเนี่ยแล้วก็ มีทั้ง skill เพิ่ม buff โจมตีเนาะแล้วก็ลด buff ฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยก็คือจ๊กนะครับผมเพราะว่ามีทั้งอุ๋ยซีแล้วก็เล่าปี่เนาะในการ buff เพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาแถมยังมี skill เทพหาไร้เทียมทานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสายจ๊กก๊กอ่ะมันตีแรงมันไม่แปลกนะครับผมแต่ทางด้านของลิปโป้เนี่ยจะเอาไปเทียบไม่ได้เพราะว่าสายขุนศึกมันไม่ได้มี ไอตัว buff เพิ่ม damage อะไรขนาดนั้นไงนึกออกไหม ลิปโป้มันแรงด้วยตัวมันเองนะฮะแล้วก็มัน เป็นตัวที่ทำ damage แถวอ่ะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสู้กันจริงๆ damage pure ๆจริงๆนะฮะ ไอตัวของลิปโป้จะแรงกว่าแต่ถ้าเกิดว่ายืนทนมือทนตีนในระยะยาวเนี่ยยืนนานๆอะไรเงี้ยนะครับผมกวนอูจะโอเคกว่านะครับผมเพราะว่ากวนอูมันมี skill ต้านสถานะต่างๆด้วยเนาะเพราะฉะนั้นมันจะโกงกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วไปบอกว่าตัวนั้นตัวนี้เก่งกว่าไม่ได้หรอกมันต้องอยู่ที่คนชอบด้วยนะครับผมบางคนเขาเป็นติ่งสายจ๊กก๊กก็ต้องบอกว่าจ๊กเก่งกว่าอยู่แล้วอย่างบางคนเป็นติ่งของสายวุยก๊กก็ต้องบอกว่าวุยเก่งอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพราะว่าแต่ละคนมันก็เล่นก๊กไม่เหมือนกันนะเนาะเขาก็ต้องบอกว่าก๊กตัวเองเก่งกว่าก๊กคนอื่นอยู่แล้วฮะไม่มีใครมาบอกหรอก แบบสมมุติว่าผมเล่นวุยอยู่เงี้ยโอ้โหวุยแม่งกากชิบหายเลยอะไรเงี้ยทั้งที่ตัวเองเล่นวุยอยู่นึกออกปะมันไม่มีใครพูดอย่างนั้นหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเก่งทุกก๊กแหละมันแล้วแต่เราชอบนะครับผม อ่ะสูสีกันนะเวลาพลังสูสีกันก็ประมาณนี้แหละนะครับผมทีมของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ถึกขึ้นเยอะเลยนะครับผมทั้งที่เจอตัวลุงแล้วก็ใส่อุปกรณ์ลุงด้วยก็ถือว่ายืนได้นานขึ้นแต่ว่าถ้าไปเจอคนที่พลังลบเยอะกว่าเราเนี่ยก็จะสู้ลำบากนะครับผมเนาะก็จะสู้ลำบากในช่วงแรกๆเนี่ยช่วงแบบหลักหมื่นล้านต้นๆอะไรเงี้ยมันยังพอสู้ได้ไงแต่พอขึ้นมาแบบ 40,000 ล้านอะไรเงี้ยเพื่อนๆมันคนละเรื่องเลยนะขนาดตัวพี่โอมอ่ะเห็นไหมตัวพี่โอม ตอนแรกๆหมื่นล้าน20,000 ล้านอะไรเงี้ยตีกับตัวพลังห่างกัน 4,000 ล้าน 5,000 ล้านยังสู้ได้นะหลังๆมานี่คือโอ้โหไม่ไหวฮะสู้ไม่ได้เลย
ทำลายล้างทุกสิ่ง
ติดสตันแบบนี้เฉียนกงจู้แม่งยืนรับตีนนานมากครับผม ต้องให้มันออกมาโจมตีนะถ้าเกิดว่ามันออกมาโจมตีปุ๊บเนี่ยมันจะตายแต่ถ้าเกิดว่าติดสตันต่อเนี่ยไม่ตายนะ 4-5 เทิร์นก็ไม่ตายนะครับผม
แหวกผ่านโต้คลื่น
เนี่ยเดี๋ยวตายละ
ผีเสื้อเงาจันทร์
ตะลุยไล่ล่า
เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปดูของท็อปเซิร์ฟกันหน่อยดีกว่านะฮะ2คนของท็อปเซิร์ฟเนาะ ของคุณตามใจนะครับผมแล้วก็ของซีโร่สเลเยอร์เฮ้ย ซูเปอร์เบส ขึ้นมา 390,000แล้วเหรอเนี่ย เอเคดู3คนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวดูอันดับ1ก่อนแล้วกันนะครับผม ใส่ตัวลุง2ตัวนะฮะแล้วก็แปลงร่างเป็นโจเฮาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีโจเฮา2ตัวนะครับผมโจเฮาเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรโกงนะเพื่อนเพราะว่ามันมี skill เนรเทศนะฮะ เนรเทศเนี่ยมันจะห่อฝั่งตรงข้ามเป็นลูกแก้วกลมๆอ่ะเพื่อนๆ แล้วเอาไว้ด้วยกัน2ตัวนะฮะ ไอโจโฉเนี่ยโจโฉมันโกงตรงที่แช่แข็งแต่ถ้าเกิดว่าแปลงร่างเป็นโจโฉ2ตัวตัวแรกมันแช่ไปปุ๊บพอตัวที่2ไปตีน้ำแข็งมันจะแตกแต่โจเฮาเนี่ย skill มันไม่ทับซ้อนไงเพื่อนๆคือ แช่ตัวแรกปุ๊บ แช่ตัว2ได้อีกนะครับผมแช่ตัวอื่นได้อีกนะฮะเป็นอะไรที่แม่งโคตรโกงเลยนะครับผมแล้วก็มีลี่หลิงฉีด้วยนะฮะ ไม่น่าละพลังเขาแม่งไปไกลเหลือเกินนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูคนที่2กันบ้างนะครับผมสำหรับซูเปอร์เบสนะฮะอ่านชื่อผิดอ่านชื่อถูกขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับกิลซูเปอร์นะฮะซูเปอร์สมชื่อจริงๆนะครับผม โอ้โหตัวลุง3ตัวเพื่อนๆคนนี้ โจเฮา1ตัวนะครับผมเฉียนกงจู้ตัวที่2นะฮะแล้วก็ จูกัดกัวนะครับผม เป็นตัวที่3โอ้โหเกือบครบก๊กกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้แปลงร่างเป็นโจโฉนะฮะแปลงร่างเป็นโจโฉแล้วผม เล่นเป็นสายจกก๊กซะด้วยนะครับผม แต่ละคนนี่บอกเลยนะ อาวุธลุงนะครับผมลุงครบเซตนะฮะ โหดว่ะโคตรโหดเลยเพื่อนๆเอาจริง เดี๋ยวไปดูคุณตามใจกันบ้างนะครับผมอันนี้คือครองอันดับหนึ่งมายาวนานนะฮะแปลงร่างเป็นโจเฮาเช่นกันนะฮะแปลว่าโจเฮานี่แม่งโกงเอาเรื่องเลยเนี่ยใช่ไหมสำหรับตัวลุงเจนแรกนะฮะใช้เป็นโจเฮาสองตัวนะครับผมก็ เป็นตัวแปลงร่าง1ตัวแล้วก็ตัวโจเฮาจริงๆ1ตัวนะครับผมอีกตัวหนึ่งเนี่ย เป็นทางด้านของจูกัดกัวนะฮะ ใส่เป็นอุปกรณ์สีลุงเช่นกันนะครับผม โหดจริงๆนะฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิวตัวละคร โจโฉ7ดาวนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่ามันมีประโยชน์เนาะแล้วก็
เงามายายักษา
เอาไปประกอบการตัดสินใจได้ก็ฝากกดไลค์กด
อันคำว่าวีรบุรุษ
Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการ
ย่อมต้องมีใจของไอ้ล่าพร้อมแผนการที่รัด
ทำคลิปของเรานะครับผม แม่ทำคลิปแป๊บเดียวแม่งล่อไป22นาทีนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยนะฮะสำหรับสปอนเซอร์ของเรา Powerpay นั่นเองนะฮะเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3นะฮะเอาใจสายนอนดึกใครที่ยังไม่ได้จัดนะฮะ กิจธงในเซิร์ฟเป็นวันสุดท้ายนะฮะไปจัดกันด้วยส่วนของวันพรุ่งนี้จะเป็นกิจข้ามเซิร์ฟแล้วนะครับผมแล้วก็ใครยังไม่ได้จัดก็ไปจัดกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม